พระเยซูตรัสว่าเราปรารถนาความเมตตาจงเป็นแบบอย่างของเรา และแสดงความเมตตาของเราให้พวกเขาเห็น 20 กันยายน 2558 พระวจนะจากพระเยซูผ่านซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล แคล พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเสมอเราผู้พักพิงในพระทัยที่รักทั้งหลายคืนนี้การนมัสการแตกต่างจากปกติเล็กน้อย ฉันหลงใหลในเสียงของจักจั่นที่นี่มาก มันไพเราะเหลือเกิน คืนนี้ฉันออกไปข้างนอก นั่งอยู่ใต้ต้นฝ้ายใหญ่ กินมื้อค่ำในความมืดพร้อมกับพักผ่อนตามจังหวะเสียงจักจั่น โอ้ มันช่างงดงามยิ่งนัก และเป็นการพักผ่อนที่แสนหวานเหลือเกิน ฉันรู้ว่าพระองค์อยู่กับฉัน ดังนั้นฉันจึงเปิดดวงตาแห่งจิตวิญญาณของฉัน และที่นั่น พระองค์อยู่ตรงหน้าฉัน มองฉันด้วยความอ่อนโยน พระองค์ชี้ไปที่อาหารของฉันและตรัสว่า กินมื้อค่ำของเธอสิ ฉันหมดความสนใจในอาหารไปแล้ว แต่หัวใจของฉันโหยหาที่จะเต้นอยู่ภายในพระทัยของพระองค์ ดังนั้น พระองค์จึงขยับเข้ามาใกล้ฉันและฉันพักพิงอยู่บนพระทัยของพระองค์ ก่อนจะเข้าสู่ความตระหนักถึงตัวตนที่แท้จริงของพระองค์ พระองค์ผู้ทรงประคองจักรวาลนี้ไว้ด้วยกัน และประทานลมหายใจให้กับฉัน ฉันรู้สึกท่วมท้นกับความเป็นจริงนั้น และความรักของพระองค์ที่ใช้เวลาอยู่กับฉัน ซึ่งเป็นเพียงฝุ่นละอองเล็กๆในแผนการทั้งหมดของพระองค์ พระเยซู แต่ถึงกระนั้นฉันก็เป็นคนจริงๆ แคล ใช่ค่ะ ฉันเข้าใจว่าพระองค์ทรงเป็นบุคคลจริงๆ แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เกินความเข้าใจของฉัน พระองค์ทรงเป็นทั้งบุคคลและผู้สร้างที่ประคองจักรวาลทั้งหมด รวมถึงจักรวาลอื่นๆที่เราอาจไม่รู้จัก ฉันไม่เข้าใจเลยว่า พระองค์ทรงรวมสองสิ่งนี้ไว้ด้วยกันได้อย่างไรจิตใจมนุษย์ของฉันไม่อาจเข้าถึงความลึกซึ้งนี้ได้ ฉันจึงปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ในความคิดถึงพระองค์ที่ทั้งอ่อนโยนและยิ่งใหญ่จนเกินคำบรรยาย มีบางอย่างที่เจ้าจะไม่มีวันเข้าใจอย่างถ่องแท้ นั่นคือความรักของเรา แต่เป็นสิ่งที่เจ้าจะได้รับจากความสมบูรณ์ของความรักนั้นตลอดไป มันไม่ได้เขียนไว้หรือว่า เจ้ามีชีวิต เคลื่อนไหว และดำรงอยู่โดยพระองค์ แต่การดำรงอยู่ของเรานั้นหลั่งไหลมาหาเจ้าตลอดเวลา เจ้าสาวของเรา ใช่แล้วความรักของเราที่มีต่อเจ้าทั้งหลายนั้น ไม่มีขอบเขต ไม่มีจุดสิ้นสุด ดังนั้นกระแสน้ำจึงไหลพล่านอยู่ตลอดเวลา เพื่อตอบสนองความต้องการทั้งหมดของเจ้า หากเจ้าจะมายังน้ำพุแห่งความเมตตาของเรา ด้วยภาชนะที่ว่างเปล่า เราจะไม่ล้มเหลวในการเติมเต็มพวกมัน โอ้พระเจ้าโปรดช่วยให้ข้าพเจ้าทำให้ภาชนะของข้าพเจ้าว่างเปล่า คำว่ายากจะเข้าใจถูกสร้างขึ้นเพื่อเรา ใช่แล้ว ข้าพเจ้าไม่เห็นอะไรเลย หรือไม่มีใครจะมารับตำแหน่งนั้นแทนพระองค์ได้อีกแล้ว พระเจ้าเมื่อไม่นานมานี้ ข้าพเจ้านึกถึงการพิพากษาของพระองค์ และรู้สึกหวาดกลัวมาก การพิพากษาของเราจะได้รับการบรรเทาโดยความเมตตาของเรา ยิ่งเจ้าฝึกฝนความเมตตามากเท่าไหร่ เจ้าจะยิ่งกลัวการพิพากษาน้อยลงเท่านั้น เราจะยับยั้งความโกรธของเราโดยเฉพาะและโดยทั่วไปจากผู้ที่ฝึกฝนความเมตตาทุกวัน โอ้ลูกของเรา ความเมตตาสำคัญเพียงใด ความเมตตาคือธรรมชาติของเรา ไม่ใช่การพิพากษา แต่เนื่องจากความแข็งกระด้างของหัวใจมนุษย์ เพื่อให้จักรวาลนี้ยังคงดำรงอยู่ การพิพากษาจึงต้องเกิดขึ้น แต่จงเข้าใจว่าเราได้รับการพิพากษานั้นไว้บนไม้กางเขน เพื่อให้พวกเจ้าที่อยู่ใต้พระโลหิตจะไม่ถูกประณาม แต่ถึงอย่างนั้น มนุษย์ก็ยังคงทำตัวโง่เขลา และเพื่อสิ่งนี้เราจึงประทานความเมตตาของเราให้ตามที่พวกเขาให้ความเมตตากับผู้อื่น ปลดปล่อยจากการวิจารณ์และการพิพากษา ถ้าคุณเคยเข้มงวดและออกคำสั่งในชีวิตของคุณ คุณจะมีสิ่งที่ต้องกลัวเมื่อมาถึงการพิพากษาของเรา ถ้าคุณได้ต่อสู้กับความโกรธและความเกลียดชังและให้ความเมตตาแทน ก็จะเป็นไปด้วยดีสำหรับคุณ ไม่ใช่ว่าผู้ใดควรใช้ความเมตตาของเรา เพื่อทำตามความปรารถนาในเนื้อหนัง สิ่งนั้นจะไม่ได้รับการยอมรับแต่ในทุกสิ่ง เรามองที่ความเปราะบางของภาชนะและปฏิบัติตามนั้น พวกท่านบางคนยอมเสียสละหลายอย่างเพื่อฉัน และพี่น้องของตนเอง บางคนก็เห็นแก่ตัวและเก็บซ่อนไว้ ไม่ให้พี่น้องของตนเองได้รับรู้ พระเจ้า ฉันรู้ว่าฉันเคยทำเช่นนั้น ใช่ แต่เจ้าได้เรียนรู้แล้ว ถึงกระนั้น ยังมีอีกมากที่เจ้าต้องเรียนรู้ และยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เจ้าทุกคนต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการเสียสละ เรารอคอยที่จะได้เห็นว่าใครจะได้รับมงกุฎจากการอุทิศตนเพื่อความเมตตา ไม่ต้องสงสัยเลย พระเจ้า ข้าพเจ้าจะถูกตำหนิเพราะเรื่องนั้น เนื่องจากพระองค์เป็นพระเจ้าและทรงมีอำนาจทุกประการ พระองค์จึงทรงทราบแล้วว่าใครจะได้รับอะไร แต่ข้าพเจ้าสนุกกับการแข่งขัน จำไว้ว่า การแข่งขันไม่ได้จัดขึ้นเพื่อมงกุฎ แต่จัดขึ้นเพื่อความรักที่มีต่อข้าพเจ้า และสิ่งที่มีความหมายต่อข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเฝ้าดูการแข่งขันครั้งนี้ด้วยความยินดียิ่ง และเหล่าทูตสวรรค์ของข้าพเจ้าจะคอยช่วยเหลือเจ้าเสมอเมื่อเจ้าล้มลง และช่วยเจ้าให้ก้าวต่อไปจนถึงเส้นชัย ข้าพเจ้าอยากให้เจ้าทุกคนครอบครองหัวใจของข้าพเจ้าด้วยความเมตตา ข้าพเจ้าอยากให้เจ้าทุกคนเป็นเหมือนพระบิดาของข้าพเจ้าในความเมตตาของพระองค์ พระเจ้า คนส่วนใหญ่คงจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งนี้ เมื่อพวกเขานึกถึงวิธีที่พระองค์ทรงสั่งให้ชาวอิสราเอลฆ่าผู้ชาย ผู้หญิง เด็ก และแม้กระทั่งสัตว์ สิ่งที่มนุษย์เห็นด้วยสติปัญญาของเขา และสิ่งที่เรารู้ในอำนาจอันสมบูรณ์ของเรา คือสองสิ่งที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ผู้คนไม่เห็นสิ่งนั้นพระเจ้า ทำไมเจ้าคิดว่าเราทรงจุติและสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อพวกเขาล่ะ เพื่อพิสูจน์ธรรมชาติที่แท้จริงของพระองค์ เพื่อแสดงความรักแท้จริงของพระองค์ต่อเราใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้ว ดังที่เราเคยบอกคุณมาก่อน คุณไม่สามารถเห็นสิ่งที่เราเห็นในวันนั้นได้ คุณก็ไม่สามารถจินตนาการได้ว่า ทำไมเราจึงเรียกบางคนไปเมื่อพวกเขายังเด็กมากๆ ผ่านภัยพิบัติจากดินถล่มสึนามิ และแผ่นดินไหว มีหลายมุมมองในความเมตตาของเราที่คุณไม่สามารถเข้าใจได้เช่นกัน มีมากมายหลายด้าน แต่เมื่อคุณได้ไต่ตองถึงไม้กางเขน คุณจะเริ่มเข้าใจถึงความลึกซึ้งของความรักที่เรามีให้กับทุกชีวิต ใช่ แม้กระทั่งสัตว์ เราชอบที่จะให้พวกมันอยู่กับเรามากกว่าที่จะเห็นพวกมันต้องทนทุกข์ทรมานบนโลกนี้ เราชอบที่จะให้เด็กๆและทารกจากประเทศที่ยากจนอยู่กับเรามากกว่าที่จะอยู่บนโลกของคุณ เราได้สัญญากับเด็กๆเหล่านี้มากมาย คุณเห็นไหม จิตวิญญาณของมนุษย์มีสติปัญญาเช่นกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วสติปัญญานี้จะถูกตัดขาดจากจิตสำนึกของจิตวิญญาณ ดังนั้น เมื่อดูเหมือนว่าจิตวิญญาณจะอยู่ในความมืดมิดอย่างสิ้นเชิง ก็ยังมีความรู้ในจิตใต้สำนึก เกี่ยวกับความรักของเราสำหรับพวกเขา และในระดับจิตสำนึกพวกเขาจะออกไปตามหามัน เหมือนกับที่คุณทำ สำรวจทุกตอกซอกซอยของยุคใหม่ พยายามค้นพบเรา แต่เหมือนที่เราเคยบอกคุณไปแล้วว่า มีข้อตกลงบางอย่างที่ทำกับจิตวิญญาณที่เราส่งมายังโลก ใช่ ข้อตกลงบางอย่าง และพวกเขาก็เดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้จนกว่าเราจะมาหาพวกเขา แต่พระเจ้าแล้วคนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือที่ไม่มีโอกาสรู้จักพระองค์บนโลกนี้ล่ะ ทางของเราสูงกว่าทางของคุณมาก และการเชื่อมโยงของเรากับจิตวิญญาณนั้นลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด การสูญเสียจิตวิญญาณที่ใหญ่ที่สุดเกิดขึ้นจากการใช้วิจารณญาณอิสระในการเลือกทำบาป เราประทานจิตสำนึกให้แก่มนุษย์ และเราทำงานผ่านจิตสำนึกของทุกๆจิตวิญญาณ นี่คือวิธีของเราในการดึงพวกเขามาหาเรา และเมื่อเราเห็นว่าเวลานั้นมาถึง เราจะเปิดเผยตัวเองให้พวกเขาเห็น จะมีเซอร์ไพรส์มากมายในสวรรค์ที่รักของเรา หลังจากนั้นฉันหยุดเงียบไปสักพักแล้วถามว่า พระองค์อยากจะพูดอะไรเพิ่มเติมไหมพระเจ้า โอ้ ใช่ ยังมีอีกมากมายที่เราต้องการจะบอกคุณทั้งหมด เราสามารถเขียนเป็นเล่มๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องการบอกคุณทุกคน แต่สิ่งสำคัญก่อนอย่างอื่น ความเมตตา ใช่ ความเมตตาต่อพนักงานขายทางโทรศัพท์ โอ้ ไม่ ไม่ใช่พวกเขา ใช่แล้ว พวกเขา ขอความเมตตาต่อคนส่งจดหมาย ขอความเมตตาต่อเพื่อนบ้าน และสุนัขที่น่ารำคาญของเพื่อนบ้าน ขอความเมตตาต่อโคโยตี้ด้วย ขอความเมตตาต่อผู้ที่ต่อแถวรอที่ปั๊มน้ำมัน ขอความเมตตาต่อผู้ที่ต่อแถวรอที่ร้านขายยา ขอความเมตตาต่อร้านขายของชำ ขอความเมตตาต่อสามีของคุณ เมื่อเขาเดินไปปิดหน้าต่างข้างหลังคุณ ขอความเมตตา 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 แล้วความเมตตานี้จะปรากฏออกมาอย่างไร โดยไม่มีการบ่น ไม่มีการขมวดคิ้วหรือหายใจ หนักใจด้วยความไม่อดทน รอด้วยรอยยิ้มเพื่อให้คนชราผ่านไป แทนที่จะรีบเร่งเดินหน้าไปเพราะคุณเร่งรีบ แต่ที่ซึ่งความเมตตาต้องการมากที่สุด คือผู้ที่ทำร้ายคุณ และทำร้ายคุณอย่างรุนแรงด้วยหลายครั้ง พวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไป บางครั้งพวกเขาไม่สนใจมากพอที่จะกั้นเอาไว้ แต่ในฐานะทูตของเรา เจ้าต้องก้าวข้ามสัตว์ร้ายที่พร้อมจะพูดจาทำร้ายผู้อื่น หายใจออกอย่างเงียบๆ และสูดลมหายใจแห่งความเมตตาของเราแทนใช่แล้ว จงสูดลมหายใจแห่งความเมตตาของเราเข้าไป หายใจเข้าลึกๆ ลึกๆ จงระลึกถึงช่วงเวลาที่คุณทำร้ายแม่ของคุณด้วยคำพูดที่บาดใจ จงระลึกถึงช่วงเวลาที่คุณพุ่งไปข้างหน้าคนอื่นในแถว จงระลึกถึงช่วงเวลาที่คุณตัดหน้าคนอื่น เพื่อที่จอดรถที่เดียวกัน จงระลึกถึงช่วงเวลาที่คุณโกงในความสัมพันธ์ การเห็นสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณจับกุมความชั่วร้ายในตัวเอง และยอมให้มันยอมแพ้ต่อเรา และให้ความเมตตาตรงจุดที่การพิพากษาควรจะเกิดขึ้น จงทำให้โลกสับสนด้วยความรักและความอดทนของคุณ เจ้าสาวของเรา ปล่อยให้พวกเขาตะลึงกับความเมตตาอันลึกซึ้งของคุณ ปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพอย่างไม่ธรรมดา เมื่อพูดตามความจริงแล้ว คุณกำลังวัดคอของพวกเขาเพื่อดูว่าคุณสามารถจับมันไว้ได้หรือไม่ เมื่อคุณทิ้งความน่าเกลียดนั้นไป เราจะหายใจชีวิตใหม่ พระคุณใหม่เข้าไปในแขนขาที่อ่อนแอของคุณ เราเองก็แสดงความเมตตาต่อคุณเช่นกัน ถ้าโลกเข้าใจลึกซึ้งถึงความรักของเรา โดยการสังเกตความเมตตาที่ผู้คนของเรามอบให้แก่ทุกคน โลกคงไม่ตกอยู่ในอำนาจของซาตานอีกต่อไป ผู้คนจะหลุดพ้นและขอให้พาเข้าไปในอาณาจักร ถ้าพวกเขารู้ถึงการรักษาที่พร้อมให้พวกเขา พวกเขาจะยืนอยู่ในแถวกับคริสเตียนคนใดก็ตาม ที่พวกเขาพบในลานจอดรถจนกว่า พวกเขาจะได้คำอธิษฐาน ฉันไม่ได้พูดเกินจริง วันหนึ่งจะมาถึงเมื่อฉันจะถูกเปิดเผยให้โลกเห็น ผ่านผู้คนของฉัน พวกเขาจะมีภาพของฉันที่ชัดเจนอยู่ต่อหน้าพวกเขา ผู้ที่เคยนั่งอยู่บนขอบเหวแห่งความพินาศ เพราะความเกลียดชังและการปฏิเสธของมนุษย์ จะคลานไปหลายไมล์เพียงแค่เพื่อจะได้รับการรักษาจากสิ่งที่พวกเขาได้กลายเป็น โอ้ ฉันมีสิ่งที่อยากจะพูดเกี่ยวกับความเมตตาของฉันมากมาย และวิธีที่ฉันต้องการให้มันปรากฏในผู้คนของฉัน เขียนมันบนหน้าผากของคุณ ประทับมันที่มือของคุณ ความเมตตาแล้วเดินออกไป และมอบให้ทุกคนที่คุณพบเจอ กลับมาบอกฉันว่าเมื่อคุณทำอย่างนั้น คุณรู้สึกอย่างไร วันของคุณเป็นอย่างไร อะไรที่ได้รับการเปิดเผยกับคุณ ท่านจงไปเรียนความหมายของคัมภีร์ข้อนี้ที่ว่า เราประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา ด้วยว่าเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเรียกคนบาป และในที่ที่คุณเคยอยู่ พวกเขาก็อยู่ที่นั่น ดังนั้นเดินไปด้วยความอ่อนโยนท่ามกลางพวกเขา และแสดงความเมตตาของเราให้พวกเขาเห็น โอ้ คุณจะได้รับพรอย่างมาก หากคุณปฏิบัติตามคำพูดเหล่านี้ เรารักเจ้า ประชาชนของเราจงไปตอนนี้ และรักผู้ที่หลงหายเหมือนที่เรารักคุณ และเราจะอยู่กับเจ้า เรียกหาเราในช่วงเวลาแห่งการล่อลวง เพื่อระบายความโกรธของคุณ พระเยซูช่วยฉันด้วย และเราจะช่วยเหลือ